I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been thinking how I'm all.
สวัสดีครับ พบกับ Eakie Biker นะครับ ในช่องพ่อบ้านไรเดอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ปกตินะครับ ที่เราจะต้องออกไปหากาแฟทานกันกับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรารวบรวมสมาชิกกันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ วันนี้เรากะจะไปกินกาแฟค่อนข้างไกล เพราะว่าเราจะลองรถใหม่กันครับผมเจ้ารถใหม่ที่ผมพูดถึงนี้นะครับ ก็เป็นรถในฝันของผมเลยนะครับ เป็นรถที่หลายๆคนให้ฉายาหรือสมญานามว่ายานแม่นะครับ ผมได้เจ้า อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA Thophy มานะครับ
Wow.
วันนี้จะเป็นทริปที่ไกลทริปแรกนะครับ ก็ประมาณระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโล ไปกลับประมาณ สองร้อยห้าสิบ กิโล ก็เดี๋ยวเรามาดูฟีลลิ่งการขับขี่เจ้า หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ ว่ามันต่างกับ แปดห้าศูนย์ ยังไงบ้าง เราก็มาเจอเพื่อนๆเราที่ปั๊มปตท.แหลมฉบังนะครับ ก็รวมตัวกันได้เยอะครับวันนี้ได้สิบลำเลยนะครับอย่างที่บอกนะครับ วันนี้เรารวมตัวกันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มีทั้ง GSA หนึ่งสองห้าศูนย์ ของพี่แอดนะครับ เอฟ แปดห้าศูนย์ ของพี่นิคมนะครับ อาร์ หนึ่งสอง Black Triple Black นะครับ แล้วก็ เจ็ดห้าศูนย์ ของพี่โอ๊ตนะครับ มีน้องโฟนะครับ มีพี่สุชาตินะครับ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับผม หยุดพักทักทายกันพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ออกเดินทาง จากปั๊มปตทแหลมฉบังนะครับ มุ่งหน้าสู่ อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับร้านกาแฟที่เรากำลังจะไปชื่อว่าร้าน
ไปออกเดินทางกันครับผม วันนี้เราจะไปกินกาแฟไกลหน่อยนะครับฉะเชิงเทราท่าตะเกียบ
ไปไร่ไปนาคาเฟ่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าร้านจะ
เลย
มีบรรยากาศยังไงนะครับ และระหว่างทางฟีลลิ่งการขับขี่ของเราจะเป็นแบบไหนนะครับ
น่าจะเลยมามา สาม
ส่วนตัวผมนะครับชอบจังเลยนะครับ เสียงท่อของเจ้า อาร์ หนึ่งสองห้าศูนย์ GSA นะครับ เสียงท่อมันนุ่มทุ้มนะครับ เวลาขี่แล้วมีความรู้สึกมีพลังนะครับ เราออกเดินทางกัน ค่อนข้างสายกว่าที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เราออกจากปั๊มประมาณ หกโมงห้าสิบ นะครับ แต่ท้องฟ้าก็ยังสวยนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ ท้องฟ้ามี ลักษณะออกเป็นสีส้ม สีม่วงนะครับ เมฆก็สวยนะครับ อากาศยังไม่ร้อนครับ ค่อยๆขี่กันไปแล้วตามพวกเราไปกันนะครับ ไปไร่ไปนาคาเฟ่ครับผม ความรู้สึกในการขับขี่เจ้า จี เอส หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ ก็ ความรู้สึก คันเร่งเบาครับ จริงๆไม่ได้เบาหรอกครับ แต่บิดนิดหนึ่งเขาก็มาครับ ด้วยขุมกำลังของเครื่องยนต์ หนึ่งสองห้าศูนย์ นะครับ มันมีมากจริงๆนะครับ ขี่สบายครับ ด้วยล้อที่ใหญ่ขึ้นกว่า แปดห้าศูนย์ ที่ผมมีนะครับ มันทำให้เจอหลุมเจอร่องถนน แล้วรถไม่ส่ายนะครับ มีความมั่นใจในการขับขี่มากขึ้นไปอีกครับผม เราเดินทางด้วยถนน สามสามหนึ่ง นะครับ เลยแยกแกลงบ้านบึงมาสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถึงสี่แยกไฟแดงเลี้ยวขวาครับ ใช้เส้นทางรองนะครับ ในการเดินทางสู่ จังหวัดฉะเชิงเทรา อำเภอท่าตะเกียบนะครับ เส้นทางรอง ก็จะดีที่ว่ารถไม่เยอะนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นธรรมชาติ ที่เราไม่ค่อยได้เห็นในชีวิตประจำวันนะครับแล้วบางท่านบางคนอาจจะไม่เชื่อว่าที่นี่คือจังหวัดชลบุรีนะครับ บรรยากาศเหมือนเราไปภาคเหนือเลยครับผม เรามาพูดถึงความแตกต่างระหว่างเจ้าตัว อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส เอ กับ เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส เอ คันเก่าของผมนะครับ จริงๆแล้ว พอเรามาขี่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เนี่ย เราสัมผัสถึงความแตกต่างได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ขี่เลย อันนี้เรื่องจริงนะครับ ก่อนที่ผมจะมาใช้ เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส เอ ผมมี V-Strom หกห้าศูนย์ มาก่อน กว่าจะรู้สึกถึงความแตกต่างต้องขับขี่ระยะหนึ่งนะครับ ยิ่งเดินทางไกลยิ่งเห็นชัดถึงความแตกต่าง ด้วยท่านั่งช่วงล่างที่ดีขึ้นนะครับ ท่านั่งที่สบายขึ้นนะครับ หรือว่าการเข้าโค้งที่เหมือนรถมันดีกว่าเดิมนะครับ มันทำให้เราจับต้องได้ว่าเรามีรถที่ดีขึ้นนะครับ มันทำให้เรามั่นใจในการออกเดินทาง แต่พอเปลี่ยนจาก เอฟ แปดห้าศูนย์ จี เอส เอ มาใช้ อาร์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จี เอส เอ สัมผัสแรกที่ขับรู้เลยครับว่าแตกต่างทั้งขุมกำลังของเครื่องยนต์นะครับ อย่างที่บอกว่าเหมือนคันเร่งเบาลง จริงๆแล้วไม่ได้เบาหรอกครับ เพียงแต่เราบิดเบาๆมันก็มานะครับ ถ้าเกิดเราปล่อยคลัตช์ไม่ดีนี่พุ่งแรงมากเลยนะ เออ แล้วก็ช่วงล่างที่ค่อนข้างจะดีนะครับ ด้วย balance ที่ดีมากๆของรถรุ่นนี้นะครับ ลูกสูบแนวขวางนะครับ ทำให้ช่วงล่างอะครับ มี balance มี มีจุดศูนย์ถ่วงที่ ที่ต่ำลงหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นการขับขี่การเข้าโค้งเนี่ย รถไม่หนักเลยครับ เข้าโค้งพลิกไปพลิกมาได้ ได้ง่ายมากนะครับ รวมๆถือว่าประทับใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็น performance ของเขาหรือว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของเขานะครับ ยิ่งขี่ยิ่งมีความสุขครับ ก็มันเป็น feeling ของคนขี่มอเตอร์ไซค์นะ จริงๆแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์จะรู้ดีนะครับว่ามันคือสิ่งที่บรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้นะครับ ระหว่างทางนะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆ ทางค่อนข้างจะสวยงามมากนะครับ แดดกับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ แล้วก็มีต้นไม้สองข้างทางนะครับ มีต้นยาง ต้นยูคาลิปตัสนะครับ และสีของใบไม้ช่วงนี้นะครับ มีทั้งสีแดง สีเหลือง สีน้ำตาล สีส้มนะครับ เหมือนขับรถอยู่ที่เกาหลี สวยงามมากจริงๆครับ ถนนยามเช้าของจังหวัดชลบุรี ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสได้มาเที่ยว เพื่อนๆลองมาขี่รถเที่ยวที่ชลบุรีดูครับ เราจะพบว่าที่นี่ไม่ต่างจากภาคเหนือของเราเลยนะครับ ระหว่างทางสร้างความสุขให้ได้มากจริงๆครับผม ระหว่างทางไปอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ เราใช้เส้นทางที่ผ่านอ่างเก็บน้ำอ่างลือในนะครับ แถวนี้ช้างเยอะนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เจอนะ แต่บรรยากาศดีมากครับ ทางซ้ายมือเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ เราไม่ได้จอดรถถ่ายรูป แต่ว่า บรรยากาศตอนเช้านี่ดีมากๆ สังเกตสองข้างทางนะครับ ต้นไม้ สวยมากเหมือนอยู่ประเทศเกาหลีเลยนะครับข้างหน้าเป็นภูเขานะครับ ถนนสวยจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสนะครับ มา ใช้เส้นทางนี้ในการขี่รถเล่นได้ครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพมากครับผม ตอนนี้นะครับเราเดินทางเข้ามา ถึงร้านกาแฟกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ร้านกาแฟจะเข้าซอยมาครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ผมก็เปิดแมปกันมานะครับ เป็นร้านกาแฟไม่ใหญ่นะครับ ร้านกาแฟเนี้ย เป็นฟาร์มสตูดิโอด้วยนะครับ คือเจ้าของร้านเขาเป็นคนชอบวาดรูป เขาก็จะมีรูปที่เขาวาดนะครับ เป็นแบบเส้นทางที่เรามาเมื่อกี้ครับที่สวยๆ ก็มีประมาณสิบกว่ารูปอะครับ แปะผนังอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูกันข้างในนะครับ
ไปจอดข้างๆพี่นิคมเลย
ว่า บรรยากาศร้านกาแฟ ไปไร่ไปนาจะเป็นยังไงบ้างครับผม เปิดแค่สองปุ่มนะ
เปิดก็เปิดสองปุ่มนะเนี่ย
อ๋อเขาเปิดปุ่มเขาเปิดปุ่มเดียว
เอาปุ่มเดียวติดเหรอ
อะไร
อ้าวเหรอ เขาเปิดปุ่มเดียวเมื่อเช้าเปิดเอาติดเว้ย
แล้วก็ติดด้วยเหรอแล้ว
ติด
หรือว่ามันเปิดอยู่แล้ว ปกติมันเปิดสองปุ่มนะ
ตอนในนี้เหรอตอนใน
ตอนขี่รถอะ
แจด้วยเอาไปเลย
คันนี้จะสตาร์ทติดเอาไปเลยนะฮะ
อันนี้จะเป็นแบบ art gallery ด้วยนะครับที่นี่มีศิลปะนะครับ
กิโลแล้วไหมพอได้ไหม ข้างในมีโรงเรียนนะ โรงเรียนดีด้วย สวยด้วย วิวสวย อยู่ที่อ่างเก็บน้ำ
ทางทางขึ้นไปก็ก็สวยครับระหว่างทาง
เปล่าเมีย เมีย
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Art Gallery นะครับ ที่พี่ผู้ชายเจ้าของร้านเขาวาดนะครับ ก็จะเป็นออกแนวเป็นวิวครับ วิวถนน วิวเส้นทางนะครับ ท้องฟ้าเหมือนที่เราขับมาเมื่อเช้าเลย สีม่วงม่วง ส้มๆเหลืองๆนะครับ อันนี้เป็นวิวทุ่งนานะครับ อันนี้ก็เป็นวิวเหมือนถนนที่เราขับมานะครับ ก็แต่ละรูปค่อนข้างที่จะได้บรรยากาศครับ
เอ ก็คือของใคร B คือของใครก่อน
เอน่าจะเป็นของ
ต้องเอามาครับ
เอน่าจะเป็นพี่โอ๊ต
ต้องเอาเปิดอยู่ปะถ้าเชื่อมมันต้องขึ้นอย่างนี้ไง
ผมเปิดอยู่นะ
เอาเอามาเอามาไปหยิบบลูทูธมามา
หยิบมาหยิบมา
อ่าหยิบ
มา
หยิบไป เข้าเข้า เข้าเข้าที่ไหนครับ วินก็คือกาแฟอย่างเดียว
กิจกรรมหลักของ ทีมเราวันนี้นะครับ เราก็นั่งต่อบลูทูธกันครับ เพราะว่าเราใช้บลูทูธยี่ห้อเดียวกันประมาณ หกเจ็ด คนนะครับ ก็พยายามต่อบลูทูธกันครับผม
ก็เจอให้ได้บี
แล้วมันก็จะเคลียร์ให้หมดเลยใช่เคลียร์หมดเลย
อันนี้ไปเชื่อมบีคนหนึ่งบี
นี่ก็เป็นของพี่โอ๊ตแหละ
ไปครับ ออกเดินทางจากร้านกาแฟไปไร่ไปนานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมโรงเรียนเขาบอกว่าโรงเรียนชื่ออะไรไม่แน่ใจแต่ว่า วิวสวยน่าดู อ่าบาย ไปตามไป ก่อนกลับบ้านครับ พี่เจ้าของร้านกาแฟแนะนำว่ามีโรงเรียนนะครับ ถัดไปประมาณ ห้าหก กิโลครับ ก็จะเห็นวิวอ่างเก็บน้ำอ่างฤาไนนะครับ ก็ พวกเราก็ลองไปดูกันครับ ก็อยากเห็นว่าโรงเรียนเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เลยจะแวะไปที่โรงเรียนกันสักพักครับผม
ลูกค้า
เรามาไหนกันครับเนี่ยตอนนี้
ผู้ชายผู้หญิงครับ
ไม่ใช่
นัดลูกค้าไว้ผู้ชายผู้หญิงนะ
กี่โมง
ไอ จี เอส Trophy
ผู้ชาย
ผู้ชายผู้หญิงนะ
กับอันนั้นมันต่างกันไงอ่ะ
ผู้ชายครับ
ผู้ชายจริงๆนะ
จริงจริง
จริงนะเนี่ยนะ
จี เอส Trophy อ่ะมันต่างกันไงพี่
อยู่ไหนก็ทำงานได้ครับทำงานได้ทุกวัน
มันต่างกันที่สีกันที่หนึ่งครับ
สีอ๋อสีสีนี่
อันที่สองต่างกันที่แค่แหลก
เบาะ
ไม่น่าไม่น่าถึงบ่ายโมงครึ่งหรอก
ตัวนี้ แหลกตัวนี้มันสั้นกว่าเนี่ยครับพี่แล้วก็เบาะเบาะเบาะมันสั้นแค่นี้เบาะเป็นตอนเดียวแล้วมันสั้นแค่นี้
เฮ้ย เอาแล้วบอก
อ๋อ
ถ้าเกิดมองเบาะนี้มันจะอยู่ถึงถึงนี่เลย
เออเออ
ครับ
เบาะมันสั้นกว่าพอเบาะมันสั้นแหลกมันสั้นครับแหลกมันแค่นี้เอง
อ๋อแหลกมันมาอยู่ข้างในนี้
มันก็ใส่ปี๊บไม่ได้ใช่มันแหลกมันไม่เหมือนกันนี่ แหลกอันนี้สั้นๆนะฮะอันนั้นยาวก็ต้องซื้อแหลกใหม่
อันนี้จะเป็นสปอร์ต
นะครับ เอาไว้ลุยแต่ว่าจริงๆไม่ลุยครับ
ไว้เข้าป่า อันนี้เขาไว้เข้าป่า
อืม
แต่ไม่เข้าฮะเข้าไม่ได้
เดี๋ยวลองดูว่าเข้าป่าแล้วจะเป็นยังไงกันเนี่ย
นี่เรามาโรงเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขายสามร้อย L ให้ผมแล้วกัน
ซื้อ ซี เอฟ แบบแบตหมดพอดีไงก็เอาอันนี้มา
โอเคโอเคโอเคครับไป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 แป๊บนึงไปแป๊บนึงไป
อันนี้ลุย
เรามาโรงเรียน มาดูเด็กๆกันมาแล้ว โรงเรียนบ้าน
โรงเรียน บ้าน
กอกสแก
กอกสแก
บาย
กอกสแก
หนึ่งหมื่นไร่นะครับผม
หนึ่งหมื่นไร่
ด้านหน้าติดแม่น้ำภูเขาด้านหลังติดวัดนะครับ
<laughs>
ขอเชิญพี่น้องนะครับผู้เกียรติสูงครับ มาร่วมมอบของรางวัลให้กับ
วิ อ๋อที่พี่นี่เขาบอกว่าเขามีอาหารนะฮะวันนี้เขามีงานที่โรงเรียนนะครับ
จะมี ครับ
เขามาเลี้ยง
ชืบ เห็นไหมมีอาหาร
พี่น้องที่ทานอาหารเสร็จนะครับขอเชิญ ด้านอาคาร
เรากำลังจะเดินไปดูอ่างเก็บน้ำ อ่างลือในนู่น
เราจะทำการมอบของให้นักเรียนนะครับ
กินก็ไม่ได้เห็นเลย
ก็เห็นก็เห็นแหละแต่ว่าเห็นก็เห็นไง <laughs> สวยไม่สวยก็ไม่รู้ <laughs> อีกอันหนึ่งนะฮะเห็นไหมเห็น วันนี้มี กลุ่มคนไม่รู้มา
คน
กลุ่มคนมาเขาเรียกอะไรนะมาบริจาคของ
เขามาบริจาคของมาทำกิจกรรม
แล้วเรามาทำอะไรที่นี่
นั่นน่ะสิถ้าเรามาทำอะไรเนี่ยเรามาช่วยเขาสร้างโรงเรียนเนี่ย
เออเรามาดูเนี่ยอ่าอย่างเงี้ยอาคารเก็บของนะพี่นิคม อันเนี้ยครับพี่นิคมมาปรับปรุงให้หน่อยได้ไหมครับพี่นิคม
ต้องมาช่วยแล้วล่ะ เห็นไหมเก้าอี้เก้าอี้อะไรเนี่ยต้องมาซ่อมให้เขาแล้วเนี่ย
อ่า
เนี่ยเด็กๆรอเด็กๆเด็กๆรอใช้โต๊ะเก้าอี้เพียบเลย
ดูนะฮะพี่นิคม อาคารเก็บของนะครับต้องบูรณะนะครับพี่นิคม อะไรนะพี่แอดกระทิงโทน
กระทิงโทน
พี่พี่นิคมเป็นประธานกลุ่มกระทิงโทนใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
กลุ่มดังของชลบุรีนะครับ ไปทำให้ทุกจังหวัดแล้ว เดี๋ยวเราคงต้องมาทำที่ชลบุรีนะฮะ
แปดนิ้วแปดนิ้ว
อ๋อนี่ฉะเชิงเทราเหรอ อ๋อเราขับมาถึงฉะเชิงเทราเลยเหรอเนี่ย นี่อาคารอาคารนี้น่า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 บูรณะ แล้วเราก็มากางเต็นท์กันตรงนี้ แล้วก็มาช่วยเขาทำอ่า
ด้วย
กางเต็นท์ด้วยเออ
มากางเต็นท์ด้วย เนี่ยมาทำบ่อใหม่
นี่ไงกลางบนสนามบอลไงครับ อ่า
ตอนเช้าก็
ตอนนี้เราต้องรอ
ประธานประธาน
อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเรานะฮะกำลัง <laughs> จะเป็นคน พี่นิคมเป็นคนลงแรงนะ พี่โอ๊ตเป็นคนลงทุน
ก็อาจจะอะไรนะเอา
แล้วก็
ระดมระดมทุนมาจากปตทก็ได้
แล้วก็พ่น ทาทาสีว่า โอ จี เอส นะ
อ่า โอ จี เอสเนี่ยอ่าเดี๋ยวให้ให้ให้ โอ จี เอส แนะนำก่อน
เพราะว่าอาคารนี้ปรับปรุงง่ายมากเลยเปลี่ยนหลังคาเนี่ยทำฝา
มาได้ไหมท่านประธานมาดูแล้วท่านประธาน
ประธาน
มาตรวจความเรียบร้อย
ว่าไงครับท่านประธาน
อ่าขนุนนี่ใช่ขนุนไหมเนี่ย
เป็นไงครับ
ไม่ใช่
ฮะ ใช่เหรอพี่
ของโรงเรียน มีบ่อขยะของตัวเองด้วยนะครับ มีไร่มัน มีสวนผลไม้ไม่ทราบว่าต้นอะไร แต่อาคารนี้เป็นอาคารเก็บของที่ พังๆเนาะพี่นิคมอาจจะอยากมา ปรับปรุงนะครับแต่ว่ายืนคุยกันพักนึงเดี๋ยวจะกลับมาแล้วล่ะนะครับสายละวันนี้ สิบโมงละแต่มันผิดกับพ่อบ้านไรเดอร์โอเค มาครับถึงเวลากลับบ้านของพวกเราแล้วนะฮะ
เฮ้ยเข้ากล้องดิหมากลับพาหมาไปหาหมอมาที่
อ่านให้ให้ให้ ไป
วันที่เจ้ากลับไปปุ๊บมึงตัดหญ้า
ดีแล้ว ดีแล้วมีอีเวนต์ทำอ่ะ
ถ้ากลับช้ากว่านี้เรามันจะผิดคอนเซ็ปต์พ่อบ้านไรเดอร์นะฮะ ไม่ได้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  ทะเลถลายไม่ได้นะฮะ
ให้เวลาบวกลบชั่วโมงนึง
ลูกเมียหิวข้าวนะครับ
ก่อนพวกเราเดินทางกลับกันนะครับ พอเดินกลับมาถึงรถนะครับ ก็พบว่าพี่นิคมกับน้องโฟกำลัง มีปัญหากับรถของน้องโฟนะครับ Africa Twin นะครับ อยู่ๆก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ
รถน้องโฟนะฮะ
ก็
สตาร์ทไม่ติด
ตอนแรกก็พยายามดูกันว่าเป็นที่ฟิวส์ขาดไหมนะครับพยายามถอดกล่องฟิวส์ออกมาดูกันก็ก็ไม่พบว่าฟิวส์ขาดนะครับ
ไม่รู้เป็นอะไรไหน เช็คฟิวเช็คแบตกัน
ก็เลยพยายามจะรื้อแบตออกมาดูว่า จะ น่าจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับ แล้วเราก็พยายามที่จะ ถอดแบตออกมา แต่แบตถอดค่อนข้างยากนะครับ ก็ช่วยกันครับ แล้วก็ แล้วก็ลองพยายามครับ พยายาม เราคิดว่าเป็นที่แบตเนาะสุดท้ายเราก็พยายามเข็นสตาร์ทนะครับ
ไอไอไอบีเอ็ม
แต่ด้วยความที่พื้นดินเป็นดิน
ออกไหมพี่ เพราะว่าไอไอของของพี่อ่ะ
ดินทรายดินแดงอะครับ
คันเก่าอ่ะ
มันก็ไม่มีแรงเสียดทานระหว่างล็อก
บีเอ็ม ต้องยกถังออกแล้วเจอแบตเตอรี่
ระหว่างยางกับพื้นนะครับ ก็
แบตเตอรี่อยู่กลางกลาง
พยายามทำให้รถติดก่อนครับจะได้กลับบ้านกันนะครับวันนี้กลับสายละ
ครอบถังแล้วก็ยก
นะครับ เสียคอนเซ็ปต์พ่อบ้านไรเดอร์ครับผม
ถ้าถ้าถอดถอดถอดตรงนี้ออกนี่ได้
สุดท้ายนะครับก็ได้พี่ๆที่มาบริจาคของที่โรงเรียนนะครับเป็น ชมรม Attitude นะครับของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ก็เอารถกระบะนะครับมาชาร์จมาพ่วงสายแบตให้นะครับ สตาร์ทติดครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าติดแล้วเป็นยังไงครับผม
ติดแล้วนะครับ ได้พี่ๆเข้ามาช่วย
แบตหมด
เฮ้ย อุตส่าห์แย่แล้วครับเมื่อกี้เออ
สรุปนะครับแบตเตอรี่รถน้องโฟน่าจะเสียนะครับคือไม่เก็บไฟเลยนะครับไม่มีไฟเหลืออยู่เลย
อีกรอบนะครับอีกรอบอีกรอบอีกรอบเทคใหม่ เทคสอง เทคสอง
พอชาร์จแบต อ่าพอสตาร์ทพอพ่วงแล้วสตาร์ทติดแล้วเนี่ย ถอดพ่วงออกถอดสายพ่วงออกก็ดับอีกนะครับ สุดท้ายนะครับพี่นิคมก็ได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์โรงเรียน นี้นะครับพาไปซื้อแบตเตอรี่นะครับแล้วก็
สวัสดีครับ
พวกผมก็แยกกับพี่นิคมกลับมาก่อนพี่นิคมก็กลับตามมากับน้องโฟนะครับตอนนี้รถน้องโฟก็ขับได้ละนะครับ
เมื่อกี้ติดแล้วมันดับอีกทีเลยครับพี่ แต่เมื่อกี้คือไฟมันมาแต่ว่า เมื่อกี้ไม่รู้มันดับ
เปลี่ยนแบตไปก่อนแต่แบตของแอฟริกาน่าจะวัตต์สูงกว่าก็เดี๋ยวอาจจะไปหาแบต
อ่ะสวดมนต์ก่อนสตาร์ทนะครับ
ที่มันเหมาะสมมาใส่ต่อไปครับผม
เราไม่เฮแล้วเห็นไหม